เขากล่าวว่าอาตมาพูดเกินขอบเขตของบรรพชิตคือเขาพูดว่า เป็นพระเป็นเจ้าทำไมไปพูดถึงเรื่องโลกเรื่องบ้านเรื่องเมือง ทั้งโลกทีเดียว ข้อนี้เป็นการทำตามพระพุทธประสงค์ เพื่อทำให้โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ ได้รับประโยชน์สุขตามพระพุทธประสงค์ ซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ตถาคตเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ ธรรมวินัยของตถาคต มีอยู่ในโลกนี้เพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ และให้พุทธบริษัทช่วยกันรักษาธรรมวินัยไว้ในโลกนี้เพื่อประโยชน์แก่ สัตว์โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ ทรงย้ำเช่นนี้ทั่วไปในที่หลายๆแห่ง สาวกทุกคน จึงมีหน้าที่สืบพระพุทธประสงค์ ในสิ่งที่ ให้เกิดประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ทำหน้าที่ ไม่ให้กิเลสครองโลก โดยพยายาม ทำด้วยความกล้าหาญในทางจริยธรรม อาตมาจึงพยายามกระทำในลักษณะนี้ตลอดมา โดยหวังอยู่ว่า โลงศพ ของอาตมา ก็คือความดีที่ทำไว้ในโลกโดยการเผยแผ่พระธรรม ป่าช้าสำหรับอาตมาก็คือบรรดาประโยชน์คุณทั้งหลายที่ทำไว้ในโลกเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ และขอชักชวนให้ท่านทั้งหลายถือหลักเกณฑ์อย่างเดียวกันว่า โลงศพของเราก็คือความดีที่ทำไว้ในโลก ป่าช้าของเราก็คือประโยชน์ทั้งหลายที่เราได้ช่วยกันทำไว้เพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเอาเรื่อง ของโลกทั้งโลกมาพูด มาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ว่าอาตมาก็อยู่ในเพศบรรพชิต ขอได้โปรดเข้าใจตามนี้ด้วยว่าทำไมจึงพูดเรื่องโลก